ด้วย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง เอาละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะเป็นใครกันเนี่ย
ไอ้นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ไงเนี่ย
ช่วยด้วย รูปหล่อ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
ช่วยฉันด้วยนะฉันเป็นคนดีพวกนั้นมันเป็นคนร้ายมันกำลังไล่ฆ่าฉันมานะพระรูปหล่อ
อ๋อแล้วทำไมใครถึงโดนไล่ฆ่ามาล่ะครับ
เราเอง เราให้นามว่า เทพประธานเป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินเสรภูมินคร
อืม ช่วยก้าวเขาไว้แล้ว ช่วยก้าวเขาแล้ว
เก้า
บังผมพระเจ้าค่ะองค์ท่าน
ไม่เป็นไรยืนยืนขึ้นก่อนเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ช่วยฉันหน่อยนะพระรูปหล่อ
เออขออนุญาตยืนนะเข่าไม่ค่อยดีเป็นเกา
เขาไม่ดี
เขาเข่าไม่ดีเป็นเกา
แต่ตา
เกาขอโทษ
อ๋อ หรือว่าโรคเกา ช่วยหน่อยนะ
พระองค์ท่านคือแบบว่าแล้วทำไมถึงได้โดนไล่ฆ่ามาพระเจ้าค่ะ
เรามีอยู่สามพี่น้อง คนโตให้นามว่าเสด็จพี่เทพราชคนที่สอง
อืม
มีชื่อเสด็จพี่เทพฤทธิ์
พระเจ้าค่ะ
เราเป็นคนสุดท้อง
อ่าฮะ
เสด็จพี่เทพฤทธิ์เนี่ยกลั่นแกล้งใส่ความเราเสด็จพี่เทพราชหลงเชื่อจึงเนรเทศเราออกมานอกวังหลวงเราออกมานอกวังหลวงไม่ทันใดเลยก็มีพวกโจรมาดักฆ่าเราแล้ว
อืม
พ่อรูปหล่อช่วยสันนิษฐานที
อืม
ว่าใครเป็นคนใช้พวกโจรนี่มาดักฆ่าเรา
พระเจ้าค่ะ ได้เลยเดี๋ยวผมฉันทำให้ผมเป็นคนดีนะไอ้นั่นคนร้ายนะ
ได้ระวังตัวด้วยนะ
รู้เรื่องไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอคุยกับลูกน้องกูแป๊บ
อะไรอ่ะ
นี่มึงยืนเข้าแถวไว้ทำไมเนี่ย
เป็นทหารครับ
อ๋อเป็นทหารเก่าก่อนที่จะมาเป็นโจร
ใช่ครับทหารเก่าหนึ่งห้าหกครับ
ฮะ
พันหนึ่งห้าหกครับ
พันหนึ่งห้าหกนี่มีเพลงปลุกใจพวกอะไรมีไหม
เพลงต้องมีอยู่แล้วครับ
ไหนลองจัดมาสักหนึ่งเพลงงานเพลง
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญดาวไทยเก่งกาจใจละกันแรบ
โอ้แม่ทำทำแป๊บเองด้วย
เป็นไงกองโจรกูระเบียบเรียบร้อย
ฟังแล้วฮึกเหิมเหลือเกิน
เฮ้ย
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญดาวไทยเก่งกาจใจละกันแรบ
พอแล้ว เดี๋ยวมึงจะเสียงแห้ง
มาครับ
ไอ้ไอ้น้องมานี่เนี่ย
ฮะ
คือพวกพี่เนี่ยเห็นไหมพวกพี่นี่เป็นคนดี
โอ้ยืนไม่ขยับเลย
ใช่เป็นคนดีสี่ห้าคนเนี่ยพวกพี่เป็นคนดีไอ้ชุดเหลืองเนี่ยมันเป็นคนร้ายมาไล่ฆ่าพวกพี่มาช่วยกูหน่อยเถอะ
ฮะ ครับผม อ๋อผมไม่เชื่อหรอกครับเขาเป็นคนดีมึงนี่คนร้าย
มึงรู้ได้ยังไง
เขาบอกกับผมว่าเขาเป็นคนดี
เอ้ากูก็บอกว่ามึงอยู่ว่ากูเป็นคนดี
มึงเสือกบอกที่หลังเขา แพ้เขาแล้วมึง
เฮ้ยมึงกวนตีนกูไงวะ
กูไม่ได้กลัวตีนเว้ยเฮ้ย
อันนี้มึงจะช่วยกูไม่ช่วย
กูไม่ช่วย
ไม่ไหนนะ
ไม่ช่วยอันนี้มึงหลบไปมันไม่ใช่เรื่องของมึง
กูไม่หลบ
มึงจะหลบไม่หลบ
ไม่หลบ
มึงหลบไปดีกว่า
ไม่หลบไง
กูไม่อยากฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเดียว
โอ้โหเนี่ยพูดจ้างนี่หมาหมาให้กูต่อยปลายคางแตกเลยครับ
มึงจะต่อยใคร
โอ้โหเนี่ยมึงเนี่ย
มึงจะต่อยไง
เนี่ยกูกำอ่ะเนี่ยปั๊บ
นี่ดึงหน้าหลบนี่ง้างเป๊ะนี่
บอกเลย
นี่ง้างตบเป๊ะนี่
ตบ
ดึงตัวหลบง้างนี่
เขา
กันได้ง้างตบนี่
ฟาดหาง
ทีกลับนี่หันมาตบนี่
บ้องหู
หลบได้นี่บ้องหน้านี่
มองหน้า
ดึงหัว
สะบัดได้บ้องหูนี่ ล็อกคอบิดได้ง้างตบ ยัง
สู้ไม่ได้ถุยน้ำลายถุย
จับน้ำลายตบหัวนี่
สามครั้ง
โอ้ลองทำไมกล้าจับน้ำลายกูกูไม่สู้มาแล้วเฮ้ย
ฆ่าแม่งหมดเลย
มามาแล้ว
ระวังตัว จับน้ำลายด้วย
มามาเลย
ระวังนะ
สู้มันเพื่อน
ระวังตัวนะ
เห็นปุกใจ โอ้แล้วกูจะพามาทำไมกันวะเนี่ย
ระวัง เหลืออีกคนนึง
ไปแล้ว
มา